โอ้โห มาหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะคะทุกคนนะ อึ๊บมาหนึ่งพันหกร้อย โอ้โห มาอีกสิบแปดบาทนะคะเพื่อนๆอื้อหือ โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตมาหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหกบาท
อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมสาวถ้ำนั่นเองนะคะหรือคนป่านะคะเพื่อนๆก่อนที่เราเนี่ยนะคะจะไปเริ่มเล่นเกมนะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ช่องเราด้วยเนาะนะคะทุกคนอย่างที่เราบอกนะเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยก็คือโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยฝากสองร้อยรับสองร้อยฝากสามร้อยรับสามร้อยฝากสี่ร้อยรับสี่ร้อยฝากห้าร้อยรับห้าร้อยบาทกันเข้าไปเลยนะคะถ้าเพื่อนสนใจหรืออะไรยังไงเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมากันได้เลยนะคะทุกคน ส่วนเพื่อนที่แบบอ่าอยากลองเล่นแต่ไม่อยากรับโปรไม่อยากรับโบนัสแต่อย่างใดนะคะก็ฝากเขาเล่นได้ปกติเลยฝากไม่มีขั้นต่ำนะกรณีที่ เพื่อนๆเนี่ยไม่รับโบนัสนะคะทุกคนนะ อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนทุนที่เราเอามาวันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเท่านั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยหนึ่งร้อยบาทจริงๆนะคะงบน้อยทุนน้อยมากวันนี้นะคะทุกคนนะน้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะเราไม่แนะนำให้ทำตามรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยนะคะทุกคนขอเริ่ม จาก bet อ่าอืม อ่ะเดี๋ยวเริ่ม bet ยี่สิบเลยละกันมาเดี๋ยวขอเริ่ม bet ยี่สิบเลยเนาะ ไปจ้า bet ยี่สิบเลยจ้า เฮ้ย scatter scatter ทุกคน scatter เอ้ย scatter เข้าตั้งแต่อืมไม่ใช่กดแรกหรอก โอ้โหมาห้าตัวเลยเพื่อน อ่ะ ได้อยู่ โอเคนะคะสิบสอง free spin นะคะทุกคน อึ๊บ เอออ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าทุกคนฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอีกแถวเดียวอีกแถวเดียวอีกแถวเดียวเออโอ้โห ฟรีในฟรีเฉยเลยนะคะทุกคนนะฟรีในฟรีเฉยเลย
D J P P.
เอาลูกเอา โอ้โห มาหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะคะทุกคนนะ อึ๊บ มา หนึ่งพันหกร้อย โอ้โห มาอีกสิบแปดบาทนะคะเพื่อนๆ อื้อหือ โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตมา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก บาท เออ อ่ะ สามพันเก้าร้อยหกสิบ มาจ้า รางวัลก้อนโตเข้ามาเลยดอกนี้ สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาทเลยนะทุกคน แล้ว free spin rate ตั้งสิบรอบ แล้วถ้ามันเข้ามาให้เราอีกเนี่ย มาอีก เจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้โห เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะทุกคน อึ๊บ สองร้อยแปด บาท เออ อ่ะ ร้อยหกสิบแปด มาจ้า ร้อยยี่สิบ อ่ะ ฮึบ เจ็ดร้อยหกสิบแปด บาท เอ้า โอ้โห รางวัลก้อนโตใหม่แล้วเพื่อน เจ็ดร้อยหกสิบแปด บาท เนาะเนาะเบาๆ โอเคนะคะ เงินรางวัลรวมนะ ก็จบไปที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะเพื่อนๆ ก็ทุนมา หนึ่งร้อย ตอนนี้อยู่ แปดพันสามร้อย ซึ่งเราจังไรกดเบ็ด ยี่สิบ ไปนะคะ มันเลยมาขนาดนี้นะคะทุกคนนะ ก็นั่นแหละนะ สำหรับเพื่อนที่แบบเอ้ยยังไม่แบบเอ้ยเบ็ด ยี่สิบ มันเยอะเกินไป กลัวแบบมันจะไม่ฟุกเหมือนเราหรืออะไรไงเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ช่วงเวลาที่เราเล่นด้วยนะคะทุกคนนะ ก็ลองเล่นเวลานี้ดูนะคะทุกคน นั่นแหละนะ เดี๋ยวเราขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้แหละ ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนก็แล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงอย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะทุกคนเนาะ สำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะ เวลาเรามาอัปเดตเกมใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย